อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่ง อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า ยี่สิบสี่ มกรานะครับผม อันนี้จะเป็น ยามาฮ่า แอร้อค ยามาฮ่า แอร้อค หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็คือเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วตีเข้า curve แบนๆ ไม่ติดกับเฟรม แหลมด้านในไม่ติดอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อ่า sub แปดนิ้วไว้คู่ก็เหลือๆครับ pot สองจุดห้า นิ้วสูง แอมโตชิบ้าอ่า ประกอบเองนะครับผม แล้วก็บลูทูธวัดโวลต์ต่างๆ อ่ะ test เลย อันนี้ฟังเพราะนะไม่
ชอบคืนนี้ ที่สุดเลย
จะโดนลิขสิทธิ์ไอหรือเปล่า
ที่ที่คุ้นเคย
สักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวดับปิดปิดเอา
เสกมากมาย
<laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เมื่อมีเธอข้างกายและบอกรักกัน ฉัน
อ่า ดับ อ่า เราไปเปิด
ล่องลอย
ของท่านลืมชื่อเลย
เวลาที่เรานั้นห่างกัน
เป็นตามแบบรถยนต์นะ
ฉันคิดถึงเธออย่างมากมาย
ตืบ
ส่งไปสาวหัวใจ ไปหาเธออยู่ทุกๆวัน และในเวลาที่พ้นมา
อันนี้ก็คือ ลูกค้าอยากได้แยกแบตเล่นก็คือแบตนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับรถเออไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงก็คือท่านพี่เขาจะชาร์จเองครับผมอ่าท่านพี่ทศพรนั่นเองอ่าท่านพี่เขาก็จะชาร์จเองแล้วก็มาเล่นเอง ตรงนี้ที่วางแบตเตอรี่ได้นะ เดี๋ยวก็ stop คลิปไว้ก่อน อ่ะคลิปต่อนี่คือที่วางแบตนะครับผมได้อ่าสิบสองโวลต์ห้าแอมป์เจ็ดแอมป์ แปดแอมป์เก้าแอมป์เก้าแอมป์แบนแบบยาวแบบนี้ก็ได้ครับผมอ่าพื้นที่เหลือๆนะนี่ฮะ นี่เหลือๆเลยอ่า